นี่คือหนึ่ง นักเรียน บ้าน The Comedian Thailand นะครับแน็กกี้46ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้กับลูกหลานของท่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับ เราจะพบกันอีกครั้งนะครับ ที่วัดชัยโยแห่งนี้ในวันที่ 29 ตุลาคม 2556 และวันที่ 15 เมษายน 2557 ติดตามไปด้วยนัตตี้หนึ่งในนักศึกษาบ้าน The Comedian Thailand นะครับ
เป็นพยาบาลประจำตัวค่ะ
วันนี้รับบทเป็น ราชบุตรปานแดง เขามีปานแดงนะครับ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้
ไม่ต้องตกใจนะคะหนูเป็นพยาบาลประจำสำนัก ขอกราบวันทา ด้วยวาทะ ด้วยนาตะ ดนตรี ขอกราบพี่น้องคืนนี้ ท่านอย่าเพิ่งหนี ไปไหน อย่า ให้คนไทยทั้งแผ่นดิน มี วิตามิน ชีวิต ชัย ทักษะ อภิสิทธิ์ ด้วยดวงจิต แจ่มใส ผมมาเสนอ สนอง ด้วยการร้อง การรำช่วยชูชุ อุปถัมภ์ มาพร้อมกับคำว่าชัย ขอฝากแน็กกี้ The Comedian ผมขอกราบเรียนในใจ หนูเปลี่ยนชุดที่สองแล้วนะแม่พระเอกยังร้องไม่จบเลย ปีนี้หนูโต เป็นสาวแล้ว
เอาซะหน่อย
รูปร่างแจ๋วแหววพอใช้ จะเดินไปไหนอุ้ยมาไหนไปรับรางวัลเขาก็หนูได้ทุกสิ่ง
ร้องไป ครับ
จะบอกให้กับคนดูที่มา จะบอกให้กับคนดูที่นี่นี่แหละแฟนแน็กกี้ตัวจริง
เราที่ผู้เกียรติที่นำรางวัลมอบให้กับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ
ของนักเรียนค่าย The Comedian Thailand อย่าลืมนะครับเราจะพบกันที่วัดไชโยอีกครั้ง
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
29 ตุลาคม
ขอให้แม่ๆโตกันไวๆนะคะ
และวันที่15 เมษายน 2557
อย่าหาว่าเป็นการล่าช้านะคะขอให้พระเอกรับรางวัลโอ้มีรางวัลข้างเคียงด้วยนะแม่
งา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เล็กนะคะขอให้โตไวๆนะคะ
ขออนุญาตนะครับ นะ
อย่าเพิ่งลุกนะคะ ดูกันให้จบนะคะถ้าใครลุกนะคะขอให้เดี๋ยวจะแช่งเลย
โอ้ แม่คุณเนี่ย
ล้อเล่นค่ะ
พูดเดี๋ยวมาตบปาก
อ้าว แม่หนูเดินมาแล้วแม่ไม่มีรางวัลข้างเคียงหรอ มีพูดด้วยแล้ว
ข้าพเจ้าเองในนามของอนันตชัย
ดิฉันเอง นันตโนก
นันตโนกเหรอ
ค่ะ
ชีวิตเกิดมาเนี่ยช่างน้อยใจในวาสนาจริง
ทำไมล่ะนันตชัย
ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครอะสิ
ก็ไม่เป็นไรพ่อแม่เป็นใครไม่เป็นไรแต่เราอยู่กับหลวงตา
ใช่อยู่กับหลวงตามาตั้งนาน
หลวงตาฝึกสอนวิชาเพลงดาบเพลงทวนทุกอย่างเลย
เหรอ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยเกิดมาไม่รู้พ่อแม่เป็นใครแต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยเรามีปานแดงที่มือข้างซ้าย
ทำไม ใช่เราสงสัยมากเลย
ที่สำคัญเลยจับจานจานแตกจับหมาหมาก็ตายจับแมวแมวก็ตายมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ใช่ ก็ใช่สิเหมือนกับใช้เลยอนันตชัย
วันนี้ตั้งใจแล้วเดี๋ยวจะไป หาความรู้
เพราะ
จะไปสมัครทหาร
ค่ะ
จะไปสมัครทหารท่าหน่อยผมไม่ได้เล่นนานค่ะลืมเรื่อง
อย่าไปบอกเขาสิจะบ้าเหรออนันตชัย
หลา
รู้หรือเปล่าอนันตชัยมีปานแดงใช่ไหมเขาก็มีเขามีปานดามตรงแก้มก้น
มีอะไรจ๊ะ เหรอ อันนั้นฝีหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปสมัครรับทหารก่อนแต่ก่อนที่เราจะมาสมัครรับทหารเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ได้ข่าวมาว่าเราเนี่ยมีองค์แม่เหรอ
ใช่เรามีองค์
แต่ไม่มีใครเสกให้ใช่ไหม
ไม่มีใครเสกให้
เชื่อไหมแม่ผมนี่เสกอับดุลเข้าร่างตัวนี้ได้ อ่ะอันนี้เรื่องจริง
นายเล่นเหรอ
ไม่เชื่อเหรอ
ในวัดในวาเรากลัวนะ
กลัวอะไรแหมของจริงครับไม่ของจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผม
เดี๋ยวแม่รอแป๊บนึงนะคะ ใครจะให้ต่อแถวได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรับทั้งคืนเนี่ยแหละ แต่อย่าให้กันเยอะนะเดี๋ยวเด็กเก้เล่นไม่รู้เรื่อง
ไอ้นี่ พูดหน้ามีเรื่อง
หนูก็พูดเล่นไปงั้นแหละ
ครับ
มีข้างเคียงไหมล่ะแม่
ครับ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เห็นแต่แน็กกี้ หนูเป็นวิญญาณเหรอคะ
แม่บอกเล่นดีๆเนี่ยเดี๋ยวแม่จะตบรางวัลให้
จริงเหรอ
ถ้าเล่นไม่ดีเดี๋ยวผมจะลากไปตบหลังโบสถ์
ว้าย งั้นก็ขอเล่นดีแล้วกัน
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ เดี๋ยวเสกร่างอับดุลแล้ว
จ้า รอแป๊บนึงนะคะ
ต้องกระถาแล้ว
จะดูของสวยๆต้องรอนานๆ
โอมเพียง คุมก่อนครับให้รู้เลยใครมาเช็คได้นะครับมองเห็นหรือเปล่าเช็คได้ครับนะครับเช็คได้ sample ก่อนดีกว่า อับดุลเอ้ย เฮ้ย หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
โอ้นี่มาแล้วครับมาของจริง เอาอย่างนี้ดีกว่า ประทานโทษนะครับขอลงไปเล่นกับท่านผู้ชมสักนิดนึงนี่ครั้งแรกในชีวิตผมเลยเนี่ยเกิดมา19 ปี เอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคน ลองแม่ก็ได้แม่ชูมาได้กี่นิ้ว แม่ชูมาได้กี่นิ้ว ชูให้เห็นเลย เฮ้ยลงไปไอ้คนหลังเดี๋ยวไปกระซิบไป เอ้ยหลบไม่หมดไม่มีใครกระซิบจริงนะครับแม่ครับชูสูงชูสูงอับดูได้ หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เขาชูมากี่นิ้ว
3 นิ้ว
งงกันใช่ไหมครับ พี่บีพี่อยากจะลองได้เปล่าครับ ฮะลองซะหน่อย เชิญครับพี่ชูไม่ได้กี่นิ้วพี่ชูเลยสูงๆเลย อับดูได้ ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
เขาชูมากี่นิ้ว
2 นิ้ว
จะเช็คดูหรือเปล่าครับ แม่ใครอยากจะลองเล่นบ้างไหมครับแม่ใครไม่เชื่อครับใครไม่เชื่อลองเล่นได้ เอาแม่ครับยกเลยยกเลยยกเลยครับกี่มือครับยกเลยกี่นิ้ว อับดูได้ หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
แม่เขาชูมากี่นิ้ว
4 นิ้ว
เฮ้ย4 นิ้วบ้าอะไรเห็น5 เอาสงสัยอับดุลบึน
ฮะร้อน
อ๋อร้อนเหรอ ขออีกรอบหนึ่งผมขออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งพิสูจน์เลยขออีกคนหนึ่งใครครับใครก็ได้ขอยกมือคนหนึ่งเลย ใครอยากจะลองครับ อ่ะหนู ยืนเลยลูกยืนเลยยืนเลย ยืนเลยลูก ยืนเลยยืน ชูเลยกี่นิ้วชูเลยหนูชูเลยลูกมา เอาดูเลย
ไป
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
เขาชูมากี่นิ้ว
สองนิ้ว
นั่น เอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าถามเป็นนิ้วเนี่ยเดี๋ยวคนหาว่าจะเตรียมกันหรือเปล่าที่จริงไม่มีเตรียมครับ เดี๋ยวถามที่เป็นสิ่งของตอบได้หรือเปล่า
ตอบได้
อับดุลเลย
ไป
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ประทานโทษนะครับแม่ขอยืมแม่ อันนี้อะไร
แว่นตา
นั่น นั่นไม่เห็นด้วยครับอับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อันนี้อะไร
รองเท้า
นั่น รู้ได้ยังไงอ่ะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวขอลองอีกอย่างหนึ่ง อับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก ร้อน อันนี้แค่บอกว่าร้อน
อับดุลเลย
ไอ้
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
อันนี้อะไร
ต้มหู
เล็กขนาดนี้ยังรู้ครับ อับดุลเลย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้หมด
รู้หมด
อันนี้อะไร
ไม่มี
อับดุลเลย
เอ้ย
อันนี้อะไร
ไม่มี
ขอโทษนะครับ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้ถามว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
มันไม่มีที่เขียนนะ กูจดได้ละ
โอ้ อายมากเลยเข้าโรงแล้ว
ไปแล้วแล้วทิ้งอะไรฉันเนี่ย
ถ้าน้องเกินชัย